วันนี้ข้าพเจ้าจะ นำเรื่องสองเรื่องมาให้ท่านทราบ คือเรื่องที่หนึ่ง เกี่ยวกับท่านศาสตราจารย์ อรุณสรเทพ ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นผู้ ถามสมเด็จหลวงพ่อโตเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณอิสระ นอกจากนี้แล้ว ยังมีคำถามของคุณลุงขีด ภูลประภัสสร ผู้ซึ่ง มีความรู้ทาง ธรรมอย่างดีได้ถามปัญหาเกี่ยวกับ ธรรมกับสมเด็จหลวงพ่อโตพรหมรังสีดังท่านจะได้ทราบข้อความต่อไปนี้
หลวงพ่อสมเด็จครับ ผมขอกราบเรียนถาม ถึงว่าวิญญาณอิสระเนี่ยเป็นวิญญาณชนิดไหน
เจริญพร คือในเรื่องของวิญญาณนี้ ต้องเข้าใจว่า ในการตายของมนุษย์นั้น ซึ่งอาตมาก็ได้เทศไว้ในที่นี้เยอะแล้วว่า มี ตายเทียมตายเพราะอสูรฆ่าตายเพราะอายุขัยยังไม่ถึงและตายเพราะอายุขัย เพราะอะไรเรา เพราะว่าในสภาวะการเรื่องของคำว่าตายเทียมนี้ คืออยู่ในภาวะการ บางคนนี้ เป็นการปวดเป็นการป่วยเป็นการเจ็บของกายเนื้อ สภาวะการแห่งวิญญาณในกายทิพย์นี้ ไม่สามารถที่จะลังอยู่ในกายเนื้อนี้สายใยแห่งการติดเชื่อมของวิญญาณกับกายเนื้อได้ขัดดุดใน ผู้นั้นเช่นบางคนเกิดการอุบัติเหตุในการเจ็บป่วยขนาดหนักในการทนพิษบาดแผลไม่ไหวภาวะการนั้นแหละก็ได้ พลังแห่งจิตไม่เพียงพอ เมื่อพลังจิตไม่เพียงพอไม่ได้ฝึกแล้วทุกในการครอบงำของกิเลสของการวัตถุ เมื่อนั้นวิญญาณนั้นจะหลุดจากร่างโดยฉับพลันเขาเรียกว่าตายอย่างไม่ถึงเวลา ทีนี้ในภาวะการนี้แหละวิญญาณเหล่านี้ ไม่ได้ทุกในการรับไปของยมโลกเทวโลกพรหมโลก เมื่อภาวะการเพราะว่า ในการที่คนเราจะตายนี้ ท่านอย่าลืม ถ้าท่านเชื่อว่าตายแล้วไม่สูญ เมื่อตายแล้วไม่สูญไซจะต้องมีโลกอีกโลกหนึ่งในการรับทราบในการเคลื่อนไหวของวิญญาณแต่ละพวกแต่ละกลุ่มแต่ละเหล่าแต่ละชั้น วิญญาณเหล่านี้ ถ้าคนที่จะตายตายอย่างอายุขัยถึงแล้ว แล้วก็เรียกว่าจะไม่มีการที่จะดุดไปสู่ในการไปเป็นเทพก็ดีไปเป็นพรหมก็ดีเขาเรียกว่าเป็นวิญญาณปุตุ ถ้าเป็นวิญญาณปุตุแล้วไซเขาเหล่านี้ถ้าระหว่างจะตายนั้นจะมีการเรียกว่ามีพวกยมทูตหรือว่าพวกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าเขาเจ้าป่าที่ได้รับมอบหมายจากในกระแสผู้รับผิดชอบในหน่วยนั้นๆมารับวิญญาณนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ตายถึงเวลาตายอย่างอายุขัยแห่งความสิ้นจากโลกมนุษย์แล้วก่อนตาย ถ้าผู้นั้นมีบุญหรือว่าเคยสร้างกุศลมาอาจจะรู้ตัวภายในสามวันเขาก็จะพูดในการผิดแปลกต่างๆให้กับลูกหลานรับทราบ ถ้าผู้นั้นมีบุญน้อยก็จะรู้ล่วงหน้าสำหรับตัวเขาในวันหนึ่งเขาอาจจะบางครั้งในการมองหน้าญาติมิตรลูกหลานอย่างเวทนาก่อนที่จะตายแต่พูดไม่ได้เพราะว่าขณะนั้นกระแสจิตถูกการบังคับของผู้ที่จะมารับวิญญาณนี้ไปชำระตามกฎในวัฏสงสารในยมโลก ทีนี้ไอ้วิญญาณจำพวกหนึ่งคือที่เรียกว่าวิญญาณจำพวกตายเทียมนี้เป็นวิญญาณอิสระ เป็นวิญญาณอิสระก็หมายความว่าเมื่อตายจากโลกมนุษย์นี้วิญญาณนี้จะแพลงไปทุกหนทุกแห่งตามแต่ในภาวะของจิตวิญญาณแห่งกายทิพย์นั้นจะเคลื่อนไหวไปเรื่อยของเขาในสภาพการเรียกว่าถ้าไปในภาวะการแห่งการดีก็ไปสู่ในที่ดีถ้าในภาวะการแห่งการเลวก็ไปในสู่ที่เลวหรือบางทีวิญญาณเหล่านี้จะไปถูกการควบคุมของเทพของพรหมของพวกพระภูมิเจ้าที่หรืออะไรเอาเป็นเขาเรียกลูกมือรับใช้ในระหว่างเป็นอิสระ ทีนี้มีวิญญาณจำพวกหนึ่งระหว่างโคจรในการเที่ยวไปตามพิภพแห่งการเป็นวิญญาณอิสระนี้แด่ เขาจะไปเจอคนที่มีกรรมพัวพันเขาอาจจะปฏิสนธิมาเกิดเพราะฉะนั้นบางคนว่าพอเลี้ยงลูกเริ่มจะต่อก็ต้องมาตายเสียอันนี้เพราะว่าเมื่อภาวะการวิญญาณนี้ถึงภาวะการแห่งคำว่าอายุขัยตามกฎของโลกวิญญาณแล้วไซเขาจะส่งบัญชีทิพย์อันนี้ให้กับทูตผู้รับผิดชอบมารับวิญญาณนั้นพวกนี้พวกยมทูตเหล่านี้เขาจะมีทิพจักษุอันหนึ่งคือสามารถสอดส่องว่าวิญญาณอิสระนี้ขณะนี้อยู่ที่ไหนจะไปนำมาในรูปยังไง ทีนี้ในสภาพการยังมีจำพวกหนึ่งเคยฝึกฌานญาณแล้วก็ตายอย่างไม่ถึงเวลาเขาเรียกตายเทียมไปอยู่ในโลกวิญญาณนี้พวกนี้ชอบมาหากินกับมนุษย์บางครั้งก็มาอ้างชื่อว่าอาตมามาเพื่อมารับการเซ่นรับการไหว้ทีนี้เมื่อเขายังไม่ถึงกฎแห่งการตายแท้ของอายุขัยเราไซ แม้แต่ยมพบาลก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าโลกวิญญาณเขาเคารพในเกียรติในกฎในวินัยในกฎอย่างเคร่งครัดไม่มีการที่จะล่วงล้ำแผนงานของใครและเคารพในความอาวุโสของเขาและเคารพในระเบียบแห่งอายุขัยของผู้นั้นที่ยังไม่ถึงเวลาแห่งการตายเพราะฉะนั้นระหว่างวิญญาณนี้ถ้าเป็นวิญญาณอิสระทั่วไปสามารถที่จะคิดทำอะไรถ้าวิญญาณผู้นั้นมีฌานวิญญาณเลยทำล้ำแผนผิดกฎของโลกวิญญาณได้เสมอแต่เขาไม่มีการลงโทษในขณะนั้นเพราะว่าเขาถือว่าอายุขัยแห่งความสิ้นสุดในการเป็นมนุษย์ของเขายังไม่หมดตามอายุขัยแห่งบัญชีที่บันทึกไว้ เพราะฉะนั้นวิญญาณเหล่านี้จึงเรียกว่าวิญญาณอิสระตามคำเรียกศัพท์ของโลกวิญญาณเป็นเช่นนี้เด้อ
ผม อยากเรียนเสนอถามหลวงพ่อ สมเด็จ คือสงสัยว่าภาษาของเทวดานี่ มีเป็นภาษาประจำแต่ละชั้นหรือเป็นภาษาทั่วไป ครับผม
ภาษาเทพนั้น เป็นภาษาทั่วไปของเทวโลก ภาษาพรหมนั้นเป็นภาษาทั่วไปของพรหมโลกในการชั้นนั้นอยู่ในภาวะของวิบากกรรมของผู้นั้นภาษายมโลกก็มีเป็นภาษาของเขาเรียกว่าตังกรรมตังวาระ ตังพิภพใน โลกวิญญาณ ทีนี้เรียกว่าแต่ละชั้นทำไมเขาคุยกันรู้เรื่องนั้นก็เพราะว่าเป็นการคุยด้วยอำนาจกระแสจิตแห่งการบำเพ็ญขณะจิตต่อจิตย่อมคุยกันรู้เรื่องภาษาพรหมมาคุยกับภาษาเทพก็รู้เรื่องภาษาเทพไปคุยกับภาษายมก็รู้เรื่องอันนี้รู้เรื่องด้วยกระแสของกระแสจิตที่เรียกว่าพลังแห่งความเชื่อมต่อของวิญญาณนั้นๆซึ่งอาตมาก็ได้เคยบอกแล้วว่าภาษาพรหมเป็นภาษาเยือกเย็น ภาษาเทพก็รู้สึกร้อนขึ้นหน่อยภาษายมก็คล้ายๆทะเลาะกัน ซึ่ง อย่างพวกพรหมสนทนากันก็เรียกว่าเป็นการเยือกเย็นหน่อย เป็นเขาจะ คุยกันในเรื่องอะไรหรืออะไรเขาก็ใช้ภาษาของเขา ในพรหมโลก Listerpistkenst Matchatsu abikrastritis Bi aratusum anahatis kest em bi anatasam pu arastasasus Bi karasan abotersing krehastrim bu arachache trishim mi arachas นี่คือภาษาพรหม ภาษาเทพก็ขึ้นเล่าร้อนกว่านี้หน่อย ฮับเรปรกหิมิกราสสุปุกิอิตเฮตกะปรหะกระปกระกระมัจจะอปิอะฮับตุกุริปตุส ปิฮะตฮัมปุอนาบิกนะตสุมอิฮะตรกมะตกปสุ นี่คือพวกภาษาที่เทพเขาใช้กัน ทีนี้ถ้าภาษายมโลกนั้นแหละก็ภาษาเล่าร้อนกว่านี้ก็คือว่าวิญญาณที่ยังมีโลภะโทสะโมหะครอบงำที่ยังไม่ได้ถูกขัดเกลาบ้าง นี่เรียกว่าเจอกันก็ยังอาจจะทะเลาะกัน นี่นี่เขาเลยจะทะเลาะกัน ทีนี้ท่านบอกว่า ทำไมสมเด็จโตอยู่พรหมแล้วทำไมไปรู้เรื่องเทพของเรื่องยม เพราะว่า สมเด็จโตนี้ อยู่ที่ไหนเขาก็เรียกว่าเป็นสมเด็จขยัน ก็คือชอบสอดรู้สอดแหงก็ไปศึกษาไปดูไปเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้ก็ได้รับการให้เป็นผู้ อธิบายหลักธรรมในศาลาฟังธรรมของสวรรค์ชั้นที่สี่ ซึ่งสวรรค์ชั้นที่สี่นี้ไม่ว่าเทพไม่ว่าพรหมไม่ว่ายมที่เรียกว่าเสวยกรรมวิบากของตนอยู่ใน โลกวิญญาณ ที่เรียกว่าไม่ถึงการสิ้นอายุขัยการเป็นเทพไม่ถึงการสิ้นอายุขัยของการเป็นพรหมไม่ถึงการสิ้นอายุขัยของการเป็นยมหรือว่าพวกที่วิญญาณที่คิดบำเพ็ญในโลกวิญญาณ ก็จะมาศึกษาฟังธรรมกันในสวรรค์ชั้นนี้ซึ่งมีเรียกว่า บรมครูเทพพรหม เยอะแยะหลายองค์เรียกว่าผลัดเปลี่ยนกันมาอธิบายหลักธรรม ของว่าการบำเพ็ญตนไปสู่กันเป็นอรหันต์จะต้องปฏิบัติยังไงอยู่ในโลกนี้ เพราะว่าการบำเพ็ญโลกนั้นกับการบำเพ็ญในการอยู่มนุษย์บำเพ็ญไปมันอีกคนละเรื่อง การบำเพ็ญไปเป็นพรหมสุทธวาสจะทำยังไงนี่คือเรื่องของโลกอีกโลกหนึ่งซึ่งเราอธิบายกันเข้าใจชี้แจงกันรู้เรื่องในเรื่องของโลกนั้น เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ที่มนุษย์ที่บางคนที่เรียกว่าศึกษาวัตถุเจริญขึ้นมานิดหน่อยก็เรียกว่าปฏิเสธเรื่องของโลกอีกโลกหนึ่งนี้ก็เรียกว่ามนุษย์เรานั้นไม่พยายามใช้สมองแห่งการคิดแห่งการพิจารณาว่า ถ้าเมื่อร้อยปีก่อนนั้น เราจะบอกว่า มี ประเทศอีกประเทศหนึ่งหรืออีกพันปีก่อนนั้นสองพันปีก่อนนั้นหรือว่าหมื่นปีก่อนนั้น จะบอกมีทวีปอเมริกา มีทวีปยุโรปหรือว่ามีอะไร คนอยู่ในถิ่นฐานนั้นที่จะไม่สามารถไป ย่อมไม่ยอมเชื่อ เกิดความปฏิเสธ ทีนี้ต่อมาเมื่อวัตถุการเจริญแห่งความเขาเรียกเชื่อมต่อของโลกนี้ให้แคบก้าว จึงทำให้มนุษย์เชื่อว่าอ๋ออีกทวีปหนึ่งก็มีมนุษย์อย่างเราอยู่ไม่ใช่มีมนุษย์เฉพาะแค่ชาวสยามเท่านั้น ซึ่งได้ว่าเมื่อสมัยสุโขทัย พ่อขุนรามคำแหงเดินทางไปสู่ ผืนแผ่นดินจีนกลับมาถึงสุโขทัยอธิบายถึงเรื่องเมืองจีนอาณาประชาราษฎรในเมืองสุโขทัยก็ยังไม่เคยยอมเชื่อพ่อขุน ว่าที่นั่นยังมีคนที่เจริญกว่าเรานุ่งห่มดีกว่าเราฉันใดก็ฉันนั้น เพราะฉะนั้นในเรื่องของโลกอีกโลกหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านจะต้องใช้ความศึกษาในเขาเรียกใจในใจ ให้ถึงกัน เรียกว่าอำนาจแห่งฌานญาณจึงจะสามารถที่จะรู้ถึงภพอีกภพหนึ่งโลกอีกโลกหนึ่งเพราะฉะนั้นมนุษย์เหล่านี้ที่เรียกว่ายึดในเรื่องของวัตถุไม่พยายามหันศึกษาภาษาชาวบ้านเขาเรียกนักวิทยาศาสตร์ ที่เรียกว่าไม่ใช่วิทยาศาสตร์แท้ คือวิทยาศาสตร์ครึ่งครึ่งกลางๆก็อวดตนว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ ถ้านักวิทยาศาสตร์แท้แล้วไซเขาจะต้องขันมาศึกษาในด้านนามธรรมและก็ถ้าเป็นนักมนุษย์ที่มีความเป็นธรรม เรียกว่า ไม่ถือทิฏฐิของตนแล้วไซก็จะต้องหันไปศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์ก่อนที่จะปฏิเสธเรื่องของโลกอีกโลกหนึ่ง ทีนี้มนุษย์ในยุคปัจจุบันถูกแสงสีสิ่งเขาเรียกศิวิไลแห่งความโกหกในแสงสีทำให้หลงตนในสมองไม่ยอมหันเข้าศึกษาด้านประวัติศาสตร์ให้ท่องแท้ว่าอดีต นั้นเป็นยังไงปัจจุบันนี้เป็นยังไงสิ่งที่อดีตเขาปฏิเสธก็เกิดขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นโลกอีกโลกหนึ่งจะต้องมีซึ่งเราเรียกว่าต้องค้นคว้าด้วยนำเขาเรียกไก่ในไก่ มนุษย์เหล่านี้ไม่ยอมใช้สมองแห่งการเรียกว่าเป็นธรรมใช้สมองแห่งความอธรรมจึงเกิดความปั่นป่วนขึ้นในสังคมมนุษย์ในปัจจุบันนี้
ภาษาของ เทพนี่ ถ้าหากว่ามนุษย์ประสงค์จะเล่าเรียน จะเรียนได้ไหม
ยาก ที่จะเรียนเป็นภาษาเทพ
ไม่มีทางที่จะกระ เรียนได้อย่างไรเลย
ไม่มีทางเรียกว่าจะเรียนต้องเรียนด้วยจิตแห่งอำนาจจิต จิตต่อจิต จึงสามารถจะรู้เรียกว่าสามารถฟังแต่ไม่สามารถพูดในภาวะของกายในถ้าเรียกว่าอำนาจจิตนั้นถึงเขาเรียกว่าอาสวะญาณ ฌานแห่งความสิ้นจากอาสวะกิเลสแล้วสามารถที่จะรับฟังรู้ซึ่งถึงการสนทนาของเทพพรหมสามารถที่จะรับเรียกว่าอย่างรู้การพูดหรือว่าภาษาของ นกกา
ก็ ถ้าเช่นนั้นแล้วก็ก็เป็นนั้นว่า ถ้าหากว่าเราจะบำเพ็ญจิต ให้มีกระแสจิตสูงอย่าง หลวงพ่อว่า ซึ่งสามารถฟังภาษาออกหลวงพ่อพอจะแนะนำวิธีอะไรได้บ้างไหม
ใช้หลักอานาปานสติไปก่อน พลังแห่งอานาปานสติเนี่ยจะบ่มให้จิตสงบได้
ถ้าฉะนั้นก็ อานาปานสติก็คงจะมีอำนาจ ก็เพียง สมาธิเท่านั้น
ทุกอย่างต้องจุดแน่นของสมาธิ เป็นเบื้องต้นการขยายสู่ในการไปอำนาจฌานญาณเป็นเบื้องต้นในการขยายสู่ในการดับปรงขันธ์เพราะฉะนั้นท่านจะต้องบ่มสมาธิให้แข็งก่อนแล้วค่อยเดินต่อไปที่ทุกวันนี้โลกมนุษย์ยุ่งเหยิงก็เพราะว่า เรียนธรรมะ เรียนศาสนาเพื่อไว้คุย ไม่เรียนธรรมะเรียนศาสนาเพื่อไว้ปฏิบัติและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านคงจะได้ยินได้ฟังว่า สมมติสงฆ์ที่ห่มผ้าเหลืองอยู่ เป็นเวลาสิบสิบพรรษานั้น ไร่ทำการ คารวะสึกออกไปเรื่อยๆก็เพราะว่า ห่มแต่ผ้าไม่ศึกษาให้ท่องแท้ในหลักธรรมหลักธรรมเรียกท่านจะต้องรักษาให้ศีลบริสุทธิ์ศีลห้าเป็นจักรวาลครอบศีลทั้งหลายให้ศีลนั้นบริสุทธิ์ผ่องแผ้วใสสมาธิแข็งแกร่งขึ้นสู่วิปัสสนาจึงทำให้ได้ผลทุกวันนี้เขาเรียกว่าเรียนแบบใช้ระบบภาษาชาวบ้านเขาจะชอบเรียนรัดปลูกบ้านไม่ต้องลงเสาเข็มพอขึ้นบ้านก็พังลงไปเพราะฉะนั้นจึงทำให้ผ้าเหลือง ร้อนกันเป็นแถวก็เพราะว่าไม่บ่มสมาธิให้แข็งแกร่งก็คือเสมือนหนึ่งท่านจะปลุกเดินไม่ลงเสาเข็มให้แน่นท่านก็เลื่อมขึ้นหลังคาชั้นใดก็ชั้นนั้นเพราะฉะนั้นในการสอนของอาตมาในสมัยอยู่วัดระฆังนั้น อาตมาก็พยายามว่า ท่าน เริ่มเรียนกอไก่ขอให้ท่านจงพยายามบ่มกอให้แข็งก่อนแล้วค่อยถามขอคอเป็นยังไง อย่าเพิ่งใช้จิตให้ฟุ้งซ่านไปวาดขอคอเลยจึงทำให้ท่านคลองแคลนในตัวกอเมื่อนั้นท่านจะไม่มั่นคงในอำนาจจิตเพราะฉะนั้นอาตมาจึงว่าถ้าท่านไม่รีบทำสมาธิให้แข็ง เขาเรียก บ่มในอำนาจจิต ให้แน่นแล้วไซ ก็คือ ท่านทำในด้านวิปัสสนาได้ผลแต่น้อยเต็มที่ เพราะว่าสันดานแห่งกิเลสที่นอนแน่นอยู่ในกายในกายท่านยังไม่ได้ขัดมันฟื้นขึ้นมาแล้วท่านจะไปทำให้มันละลายได้ยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอย่าลืมชีวิตมนุษย์เหล่านี้เกิดเป็นคนขึ้นมาได้หนึ่งเพราะว่ากุศลอกุศลในอดีตที่เรายังคล้องอยู่ในสังสารวัฏแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนั้นเป็นผลส่ง สองเมื่อท่านจะต้องมีบิดามารดาที่มีกรรมพัวพันกับท่านเป็นผู้รับเหตุของท่านปัจจัยนั้นจึงเกิดเป็นผลขึ้นมาได้ ผลอันนี้ก็คือวิญญาณท่านจะเข้าสู่ปฏิสนธิเมื่อการรวมของหลักกายวิภาคเรียกว่าหญิงไข่สุกชายอสุจิผสม ขณะนั้นเริ่มฟักเป็นตัวตนขึ้นมาด้วยธาตุทั้งสี่ของท่านในนั้นบ่มลงไป พลังแห่งธาตุทั้งสี่ของท่านนี้แหละเมื่อเป็นคนเมื่อรู้ความเมื่อรู้จักคุยจิตท่านย่อมฟุ้งในพลังทั้งหลายก็ธาตุทั้งสี่ไม่สม่ำเสมอ เมื่อธาตุทั้งสี่ของท่านไม่สม่ำเสมอจึงทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นนี่เป็นกฎธรรมดาของลูกศอกท่านจะรู้ พวกฤาษีชีไพรที่นั่งอยู่ในป่าลึกๆไม่มียาไม่มีหยุดทำไมจึงไม่ป่วยเล่าก็เพราะว่าบ่มในพลังสมาธิสมาธินี้ทำให้รวมของธาตุแห่งดินน้ำลมไฟที่ฟุ้งซ่านรวมเสมอ พลังแห่งธาตุทั้งสี่รวมเสมอนี้แหละเป็นพลังเขาเรียกกายในกายมีพลังงานชนิดหนึ่งที่จะทำลายโลกในสังขารของท่านนี้ได้เมื่อสังขารท่านไม่มีโรคอำนาจจิตท่านจะเริ่มนิ่งภาระแห่งความนิ่งนี้แหละท่านจึงเคยขึ้นวิปัสสนาและขึ้นสู่ฌานญาณนั่นจะได้ผลมากกว่าในการที่จะ ปั๊บก็เด่นเรียกว่าวิปัสสนึก
ท่านก็ได้ฟัง การถามปัญหาธรรม ของสองท่านคือท่านศาสตราจารย์อรุณสรเทศอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับคุณลุงขีดภูลประภัสสรแล้ว